ฮัลโหล test test ทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกับผมครับพี่กมล LEDMASTER ครับ วันนี้เราก็มาตอบคำถามกันนะครับ เดี๋ยวมาตอบคำถามกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ก็มีคำถามทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็ทั้งใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรวบรวมเอาไว้ทีเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตอบ คำถามนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ ก็ จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามที่ จะเป็นคำถามซ้ำๆกันนะครับสำหรับ สนามฟุตบอลนะครับหลาย ๆ สนามนะครับ โอเคก็ผมก็จะ <coughs> รวบรวมมาตอบทีเดียวเลยนะครับ ก็อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ของเรานะครับก็จะเป็นไฟสนามฟุตบอลนะครับ ในปัจจุบันก็จะเป็นไฟสนามฟุตบอล แล้วก็ไฟสนามฟุตบอล ไฟสนามหญ้าเทียม สนามฟุตซอลนะครับที่เอาไว้ส่องนะครับ รวมไปถึงไฟส่องลานกว้างนะครับ อ่าก็ส่วนใหญ่นะครับที่ลูกค้านะครับ แล้วก็สนามของแต่ละท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาก็จะเป็นคำถาม มาตรฐานเลยนะครับ เกี่ยวกับการ ที่จะติดตั้งไฟนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟ แอล อี ดี ใช้แบบไหนใช้กี่วัตต์กี่ดวงนะครับ สนาม ขนาดนี้นะครับต้องติดตั้งยังไงบ้างนะครับ บางคนก็เริ่มต้นนะครับ ยังไม่ทราบว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ กับกับสนามของตัวเองนะครับ บางคนก็มี ไฟเดิมอยู่แล้วนะครับ มีเสาไฟอยู่แล้วนะครับ ต้องการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟเพื่อให้ไฟสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้ ไฟนั้นประหยัดนะครับ ประหยัดมากขึ้นนะครับ ก็ก็จะมีหลากหลายคำถามนะครับว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบ นะครับ ตอบ ก็จะเป็น คำถามเบื้องต้นนะครับ อันนี้คำถามแรกนะครับ ก็จะถามว่า ไฟสนามฟุตบอลนะครับ ไฟสนามฟุตบอล ไฟสนามฟุตบอลควรควรใช้กี่วัตต์นะครับ สนาม สิบเอ็ด คนควรใช้กี่วัตต์นะครับ ก็คำถามนี้ก็เป็นคำถามเบสิกนะครับ ก็ อันดับแรกต้องดูก่อนว่าสนามของลูกค้านะครับ สนามลูกค้าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ อย่างเช่นถ้าสนาม สิบเอ็ด คนนะครับ เป็นสนามหญ้าจริง สิบเอ็ด คนนะครับ เอาไว้ใช้ฝึกซ้อม ไว้ใช้ แข่งขันนะครับ หรือเอาไว้ให้เช่านะครับ โดยบางทีอาจจะแบ่งเป็น สอง สนามอย่างเงี้ยนะครับ สอง สนาม สนามละ เจ็ด คนอย่างเงี้ย เวลาที่เราติดตั้งไฟเราก็ต้องติดตั้งไฟเผื่อนะครับ เผื่อเอาไว้ทั้งสองสนามด้วยนะครับ ซึ่ง อาอาจจะมีบางสนามที่ใส่ เสาไฟนะครับทั้งด้านยาวของสนามแล้วก็ด้านสั้นด้านกว้างของสนามด้วยซึ่งซึ่งจะอยู่เยื้องๆกับหลังประตูหลังโกใหญ่นะครับก็จะมีไฟติดเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราแบ่งเป็นสองสนามนะครับมันก็จะมีไฟส่องเข้าหากันนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการใช้เป็นสนามเดียวไปเลยนะครับสนามใหญ่ นะครับเราก็จะ มาคำนวณก็คือโดยการตั้ง ค่าลักเอาไว้ก่อนเราต้องกำหนดค่าลักก่อนว่าเราอยากได้ประมาณกี่ลักโดยเราก็เทียบที่ตารางได้เลยครับว่าค่าลัก สนามขนาดนี้ใช้ค่าลักเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีค่ามาตรฐานนะครับอย่างเช่น สองร้อยถึงสามร้อย ลักเนี่ยจะเป็นสนามซ้อมสนามให้เช่าสนามทั่วไปนะครับซึ่ง ก็จะเหมาะกับการแข่งขันระดับ ที่ไม่ได้อยู่ในไทยลีกนะครับเป็นการแข่งขันระดับทั่วไปนะครับที่แบบเราไลฟ์สดไลฟ์ทาง Facebook อย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ทางทีวีได้นะครับเพราะว่าค่าแสงจะยังไม่ถึงนะครับค่าแสง ถ้าจะถ่ายทอดสดทางทีวีค่าแสงก็จะต้องอยู่ที่ ห้าร้อย ลักขึ้นไปนะครับห้าร้อย ลักหรือ พัน ลัก หนึ่งพันสองร้อย ลักนะครับแล้วแต่มาตรฐานของ ของแต่ละลีกนะครับ ก็ทีนี้สนามทั่วไปนะครับก็อยู่ สองร้อยถึงสามร้อย ลักนะครับทีนี้เราก็จะมาใส่โคมไฟ เพื่อให้ได้ค่าลักตามต้องการนะครับเพราะฉะนั้นสนามนะครับเป็นสนามสิบเอ็ดคนนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ประมาณ ตีไว้หกสิบนะครับหกสิบคูณ หนึ่งร้อยสิบอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้ค่าก็จะได้ พื้นที่นะครับอยู่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูที่ค่าของโคมไฟค่าลูเมนของโคมไฟนะครับทีนี้สมมุติว่าเราเลือกใช้เป็นตัว โปรสเตเดียมค่าลูเมนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบลูเมนต่อวัตต์นะครับเป็นตัวแปดร้อยวัตต์นะครับพอคูณแปดร้อยออกมาแล้วก็จะได้ค่าลูเมนอยู่ที่ เก้า เก้าแสนหกหมื่นลูเมนนะครับ เก้าแสนหกหมื่นลูเมน อ่าทีนี้เราเราก็ไป เอาค่าลูเมนนะครับเอาค่าลูเมนเนี่ยไป ไปคูณ นะครับก็คำนวณคำนวณตาม ตามสูตรเลยนะครับคำนวณตามสูตรเลยก็คือเอาเอาพื้นที่นะครับเอาพื้นที่ไปหารนะครับเอาพื้นที่ไปหารค่า ค่าลูเมนนะครับของโคมไฟนะครับเราก็จะได้จำนวนโคมไฟออกมานะครับ ซึ่งถ้าคำนวณออกมาแล้วนะครับก็จะ ได้โคมไฟตกอยู่ราวๆประมาณยี่สิบสี่โคมนะครับแปดร้อยวัตต์ประมาณยี่สิบสี่โคมนะครับก็จะให้ ค่าลักอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย ลักซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นฝั่งละสิบสองโคมนะครับฝั่งละสิบสองโคมถ้าสมมุติว่าเราใช้เสานะครับเสาไฟฟ้าหรือเสาโครงถักนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่สิบควรจะเป็นสิบสองเมตรนะครับควรจะเป็นสิบสองเมตร สิบถึงสิบสองเมตรนะครับขึ้นไปนะครับเราก็ติดตั้งเสาละ เสาละสี่โคมนะครับ อ่ามีมีสามเสานะครับ ก็จะเป็นฝั่งละ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง โคมนะครับ ทั้งสนามก็จะใช้ ยี่สิบสี่ โคมนะครับ ก็จะได้ ทำให้ได้ค่าลักอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย ลักนะครับ ในสนามของเรานั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับถามว่าใช้กี่ดวงถึงจะพอทั้งสนาม อันนี้ผมขอตอบในในหนึ่งคำถามเลยนะครับ เป็นข้อหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเสริมให้อีกนะครับ ถ้าเป็นสนามเจ็ดคนนะครับ สนามเจ็ดคน ถ้าต้องการนะครับ สนามเจ็ดคนเราก็ยึดค่าลักสองร้อยถึงสามร้อยลักเหมือนเดิมนะครับ เราอาจจะใช้เป็นโคมที่กำลังวัตต์ต่ำลงมานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใช้วัตต์สูงเกินไป ถ้าใช้วัตต์สูงเกินไปมันจะทำให้การส่องสว่างนั้น เราควรจะแยกเป็นโคมที่วัตต์ต่ำลงมาอีก เพื่อเราจะได้ ปรับนะครับ ปรับมุมปรับองศานะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องใช้โคมที่ใหญ่มาก ถ้าใช้โคมใหญ่มากมันจะทำให้ โคมนั้นส่องส่องส่องพุ่งไปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ได้แค่พุ่งแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะปรับซ้ายขวาได้นะครับ อ่าก็เราแทนที่จะใช้เป็น แปดร้อย วัตต์โคมหนึ่งเราใช้เป็นสอง สี่ร้อย วัตต์สองโคมนะครับ จะจะเหมาะสมกว่านะครับ ก็ ถ้าเป็นสนามเจ็ดคนนะครับ เราก็ควรจะอยู่ที่ สิบหก โคมนะครับ สี่ร้อย วัตต์ สิบหก โคมนะครับ ก็จะทำให้ได้ค่า ลักอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย ลักนะครับ โอเค แล้วก็ คำถามต่อไปถามว่าถ้าใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ จะเพียงพอไหมสำหรับสนามเจ็ดคนนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเพียงพอ เพียงพอไหมเพียงพอครับ แต่ ต้องเพิ่มจำนวนโคมเข้าไปนะครับ ให้ ให้เยอะมากๆเลย โดยโดยเราใช้เครื่องมือวัด ค่าลักนะครับ เข้าเข้าไปวัดด้วยนะครับ เพื่อให้ได้แบบ ค่าความสว่างค่าความเข้มแสงที่มันเพียงพอนะครับ ซึ่งบางทีเราไปคำเราเอาไปติดโดยที่เราไม่ได้คำนวณนะครับ มันจะแสงสว่างมันก็จะ มันจะฟุ้งนะครับ ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์แสงมันจะฟุ้งนะครับ แสงจะฟุ้ง ซึ่งมันจะส่องไม่ถึงกลางสนามนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มจำนวนโคมเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ไฟนั้นส่องได้ทั่วสนาม ซึ่งเราต้องวัดค่าลักด้วยนะครับ ให้ให้โคม กระจาย ทั่วพื้นที่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันตัวโซลาร์เซลล์ก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ถ้าถ้าเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์อย่างเช่นเจ้าตัว เจ ดี พันวัตต์เนี่ยก็จะมี ข้อจำกัดเช่นกันนะครับ ก็จะส่องสว่างได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ยี่สิบ เมตร ซึ่งถ้าเป็นสนาม เจ็ด คนหรือสนาม ห้า คนเนี่ยก็เหมาะสมสามารถใช้ได้นะครับ ก็ระยะส่องนะครับ ก็มันก็จะถึงกันพอดี เราก็ไปเพิ่มความเข้มแสงโดยการเพิ่มจำนวนโคมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัว ลักลักลักมิเตอร์ในการวัดค่าลักให้ได้ สองร้อย ลักนะครับ แล้วก็ใส่ ตามจำนวนโคมเข้าไปนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เช่นกันนะครับ ข้อที่ สี่ เสาสูงเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมนะครับ ถ้าเป็นสนามทั่วไปนะครับ สนามทั่วไปเลยนะครับ เป็นสนาม เจ็ด คนสนามให้เช่าเจ็ด อ่า ห้า คน เจ็ด คนนะครับ เก้า คน สิบเอ็ด คน อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสาที่สูงตั้งแต่ สิบ เมตรนะครับ จนถึง สิบสี่ เมตรนะครับ ก็จะใช้เสา สิบถึงสิบสี่ เมตรนะครับ ขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นสนาม เจ็ด คนเนี่ยก็ใช้เสา สิบสอง เมตร แล้วก็ฝัง สอง เมตรนะครับ ก็จะเหมาะสมนะครับ ควรใช้หลอด แอล อี ดี ชนิดไหนนะครับ หลอด แอล อี ดี นะครับ มันจะมีหลายเกรดนะครับ หลายเกรดมากๆเลยนะครับ แอล อี ดี สำหรับสนามฟุตบอลนะครับ ซึ่ง ถ้าเรานะครับไม่อยากเปลี่ยนบ่อย ไม่อยากเปลี่ยนบ่อย เพราะว่าการที่ต้องมา maintenance โคมไฟมาดูแลโคมไฟนะ มันก็จะเป็นคอสที่เพิ่มเข้ามาในสนามของเรานะครับ ซึ่งถ้าเจ้าถ้าเป็นเจ้าของสนามนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุดเลยก็คือ ความคงทนของโคมไฟ ความคงทนของสายไฟ แล้วก็เสาไฟ แล้วก็พวกเบรกเกอร์ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ยิ่งทนทานใช้ได้หลายปี เราก็จะไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาในการที่จะบำรุงรักษานะครับ ถ้าเป็นโคมไฟที่แบบไม่ทนทานอย่างครับ ผมใช้คำว่าไม่ทนทานนะครับ เราอาจจะ save cost มากเกินไปนะครับ แล้วก็ใช้โคมที่ความคงทนน้อยนะครับ มันก็จะทำให้เราต้องมาหงุดหงิดกับการที่จะต้องซ่อมบำรุง ต้องดูแล บางทีต้องอย่างเช่นใช้โคมที่เป็นตัว ซี โอ บี อย่างเงี้ย มัน มันจะเป็นชิปละ ห้าสิบ วัตต์ สมมุติว่าเราใช้เป็นรุ่น หกร้อย วัตต์ มันก็จะมี สิบสอง ชิป สมมุติว่ามันดับ มันดับเป็นแผงอย่างเงี้ย พึบทีเดียวอย่างเงี้ยครับ อ่า มันก็จะทำให้เราต้องแบบ มันจะส่งผลต่อค่าความสว่างของสนาม ซึ่งเราก็ต้องเอาลงอยู่ดี พอมองเห็นแล้วมันก็จะไม่สบายตา อ่า แต่ถ้าเป็น ซี โอ บี ที่เป็น driver หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อย่างเช่นรุ่น Superbike driver หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งถ้าเขาเสียเขาจะเสียเป็นชิป แล้วก็ถ้าเสียชิปเดียว สอง ชิปเนี่ย มันจะยังไม่มีผลต่อค่าความสว่าง เราก็ยังไม่เอาลงได้นะครับ เราก็เราก็ปล่อยไว้ก่อนได้นะครับ ซึ่งเราก็รอให้แบบเสียทั้ง สี่ ชิป ห้า ชิป อย่างเงี้ย เราก็ค่อยเอาลงมา maintenance การ maintenance ก็คือเราก็ recheck ว่าเป็นที่ recheck หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเอา driver ตัวตัวที่ดีนะครับ ไปจิ้มกับตัว driver ตัวไปจิ้มกับตัวชิปนะครับ ชิปตัวที่เสียลองจิ้มกันดูไขว้กันดูนะครับ แล้วเราก็จะ recheck ได้ว่าตัวไหนเสียบ้าง เราก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนั้นครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของไฟรุ่นที่ดีขึ้นมาอีกนะครับ รุ่นที่ดีขึ้นมาอีก อย่างเช่นเจ้าตัวรุ่น Superbright นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นโมดูลนะครับ รุ่นโมดูลเนี่ยจะดูแลง่ายนะครับ ดูแลค่อนข้างง่ายเลย เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆอยู่ภายนอกทั้งหมดเลยนะครับ ตัวชิป ก็จะอยู่ด้านนอก แล้วก็ตัว driver ก็อยู่ด้านนอก สามารถที่จะดูแลได้ทั้งสองแบบนะครับ อ่าแล้วก็การ กระจายแสงดีกว่า แล้วก็ความพุ่งของแสงก็พุ่งกว่า นะครับแล้วค่าลูเมนสูงกว่าด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นใหม่แน่นอนครับ ถ้าเราเลือกดีๆ เราก็จะได้ไฟที่ ประหยัดแล้วก็สว่างขึ้นนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ถ้าไฟเสียบ่อยควรแก้ยังไง ไฟเสียบ่อยนะครับ ต้องดูว่ามันเป็นไฟหลอดไฟแบบไหน นะครับ ถ้าเป็นหลอดเดิมหลอดเก่าก็อาจจะเป็นที่ไส้หลอดไส้เสียนะครับ แต่ถ้าเป็น แอล อี ดี เป็นรุ่นใหม่เราก็ recheck ที่ driver แล้วก็ recheck ที่ ตัวชิปนะครับ แล้วก็ ถ้าไฟเสียบ่อยเกินไปเรา recheck เราเปลี่ยนใหม่เราซ่อมใหม่แล้วถ้ายังเสียใหม่เสียถ้ายังเสียบ่อยให้ให้ดูที่เบรกเกอร์นะฮะดูที่เบรกเกอร์ดูที่ตู้คอน sumer นะครับดูที่ว่าเรามีเดินสายกาวด้วยไหมนะครับอ่าต้องเดินกาวด้วย แล้วก็ใส่ กันช็อตเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะติดอ่าจะติดตั้ง กันฟ้าผ่าเข้าไปด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นคำถาม basic ทำไมบางสนามยังมีจุดมืด เอ่ออันนี้จุดมืดนี่ก็จะเกิดจากการ ปรับ ปรับองศาปรับมุมของแสงที่ไม่เท่ากันนะครับ บางทีเรา โคมไฟเราคำนวณเรา ออกแบบมาให้เพียงพอต่อค่าความสว่างของสนามแล้ว แต่ว่าเวลาเราไปติดตั้งเราปรับมุม ได้ไม่ดีนะครับ ปรับมุมได้ไม่ดีเลย เราอาจจะส่องไฟไปทับกัน แทนที่จะปรับนะครับ ปรับเอียงนะครับ หามุมที่เหมาะสมนะครับ มันก็จะทำให้เกิดจุดมืดนะครับ ซึ่งบางทีมันก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ บางทีโคมไฟ จำนวนเพียงพอต่อการใช้งานในสนามแล้วนะครับ แต่ว่าการติดตั้งนะครับ การปรับองศานะครับ ยังทำไม่ได้ไม่ดีพอนะครับ หรือไฟอาจจะยังไม่เพียงพอเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเสริมโคมไฟเข้าไปได้นะครับ เพื่อให้ไม่มีจุดมืดนะครับ โอเค เอ่อการติดตั้งเบรกเกอร์นะครับ การติดตั้งเบรกเกอร์ครับก็ เราต้องดูของเราก่อนนะครับว่า เบรกเกอร์ อ่าอย่างเช่นเรามีตู้คอน sumer ตัวหนึ่งเราจะมีเบรกเกอร์ตัว main ตัวหนึ่งแล้วก็ลูกย่อย ลูกย่อยเราก็ดูว่าเรา จะใช้กี่ลูกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสี่ลูกนะครับทำเป็น ทำเป็นสี่ดับ นะครับทำเป็นสี่ดับเพราะทำเป็นสี่ดับเบรกเกอร์ถ้ามารวมไว้ที่ตู้คอน sumer ตู้เดียวนะครับมารวมไว้กับเบรกเกอร์ main ตู้เดียว สายไฟท่านก็ต้องทำเป็น เป็นสี่ สี่สาย สี่เส้นนะครับ ก็ทำเป็นสี่ดับ อันนี้ท่านก็จะใช้งบประมาณในการซื้อสายไฟเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าท่านเอาเบรกเกอร์ไปติดไว้ที่ เสาทุกต้นเลยแต่ละต้นนะครับ เป็นเบรกเกอร์ย่อยแต่ละต้นแต่ละต้นท่านก็ใช้ สายไฟ main เส้นเดียวนะครับ เดิน รอบสนามได้ อันนี้ก็จะประหยัดสายไฟนะครับ ออยู่ที่เราออกแบบเลยนะครับ เราอยากได้แบบไหนครับ ส่วนการ คำนวณเบรกเกอร์นะครับ ก็มันก็จะมีตารางเทียบอยู่นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ อย่างเช่นโคมไฟพันวัตต์สี่ดวงนะครับ ก็ได้ สี่พัน วัตต์ สี่พัน วัตต์หาร สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ประมาณ สิบแปด แอมป์ สิบแปด แอมป์ควรใช้เบรกเกอร์เท่าไหร่ อันนี้ก็จะใช้เบรกเกอร์ประมาณ ยี่สิบ แอมป์ นะครับ ยี่สิบ แอมป์หรือ อาจจะเป็น สามสิบหก แอมป์นะครับ เพื่อในอนาคตเราจะ เพิ่มจำนวนโคมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ดูว่ามันเหมาะสมแบบไหนกับสนามของท่านนะครับ ซึ่งถ้าท่าน fix เอาไว้แล้วโอเค ใช้แค่นี้พอนะครับ สี่พัน วัตต์สี่ดวงต่อเสาหนึ่งต้นเบรกเกอร์ก็ ยี่สิบ แอมป์ได้ครับ ค่าไฟแพงนะครับ มีวิธีประหยัดไฟไหม ก็ประหยัดไฟก็คือเปลี่ยนมาใช้เป็น แอล อี ดี นะครับ ใช้ แอล อี ดี ประหยัดไฟนะครับ ให้ค่าความสว่างสูงกินไฟน้อยนะครับ ถ้าจะใช้ถ้าจะเริ่มติดตั้งโคมไฟใหม่สนามยังไม่มีไฟเลยควรเริ่มจากอะไร ก็เริ่มจาก นี่แหละครับกำหนดค่าลักครับ ค่าลักที่เราต้องการใช้แบบมาตรฐานก็ สองร้อยถึงสามร้อย ลัก แล้วก็คำนวณ โคมไฟนะครับว่าใช้กี่โคม เสร็จปุ๊บ ก็มาดูสนามนะครับว่าเราต้องการติดตะข่ายที่สนามไหมหรือไม่ติด ถ้าติดตะข่ายเสาอาจจะถี่ขึ้นนะครับ ถี่ขึ้น แล้วก็เป็นไปได้ใช้เสาเสาไฟใช้เสาเดียวกับเสาตะข่ายไปเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเสา สิบ เมตร ฝัง ลงไปเมตรห้าสิบหรือ สอง เมตร ก็จะเหลือ แปด เมตรนะครับ ถ้าเป็นสนามเล็กก็สามารถที่จะติดตั้งโคมไฟเข้าไปได้เลยนะครับ ใช้เสาเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็ วางมาวางระบบไฟนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ อาอาจจะเป็นเบรกเกอร์ main ตัวหนึ่งแล้วแล้วก็ย่อยสี่ลูกเอาไว้ในตู้คอน sumer ตู้เดียวนะครับ แล้วก็ติดตั้งไว้ที่จุดเดียวเวลาเรามา เปิดปิดมันก็จะได้ดูมาดูที่จุดเดียวเลย อันนี้ก็จะ ดูแลง่ายนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับคำถามก็จะ ซ้ำๆกันนะครับที่ เอฟ ซี ที่ลูกค้าถามเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมครับ หรืออยาก ให้คำนวณค่าแสงคำนวณค่าความสว่างให้ หรืออยากได้คำปรึกษานะครับ เรื่องไฟสนามไฟส่องสว่างนะครับ ก็ ทักเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ผมพี่กมลยินดีให้คำปรึกษาครับ เรามีทีมงานติดตั้งให้ด้วยสำหรับสนามที่ไม่มี ไม่มีช่างครับ แล้วก็รวมถึงไฟต่างๆ ไฟประดับไฟไฟประดับอาคาร ไฟนีออนเฟกนะครับ แล้วก็ สนามฟุตบอลนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่าง ทั้ง <coughs> นอกอาคารนะครับ แล้วก็ในอาคารนะครับ รวมไปถึงโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็น ตัวสปอตไลท์ไฟถนนนะครับไฟ ยู เอฟ โอ นะครับเราก็มีจำหน่ายก็ท่านใดอยากได้ตัวไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทักไลน์เข้ามาได้เลยที่ ไลน์ แอดร้าน แอท แอล อี ดี Master หรือโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ก่อนครับโอเคครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาดูสดและก็ดูย้อนหลังครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่วันต่อไปครับขอบคุณและราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ